สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันและตอนนี้พวกเราก็ดูผลงานของซ่งเวยหลงแล้วก็คุณแองเจล่าเบบี้หรือว่าหยางอิงนั่นเองนะคะมีความเคลื่อนไหวนะคะของคุณหยางอิงค่ะเรามาเอ่อพูดถึงข่าวข่าวของเธอนะคะสนับสนุนคุณแองเจล่าเบบี้กันหน่อยนะคะเธอนั้นนะคะปกติแล้วชีวิตเธอดีนะถ้าไม่มาผจญภัยนะคะกับไอ้เป็นบางทีส่วนใหญ่จะเป็นลานจอดรถทัวร์แล้วก็เรือบินที่เป็นทัวร์อะไรแบบนี้นะคะไม่อย่างนั้นโอ้โหไม่มีอะไรที่ต้องติเลยค่ะก็พวกเราไม่ได้ติเธอนะคะมีแต่ชาวเน็ตจีนบางกลุ่มเท่านั้นแต่ว่าในการที่ฉลองตรุษจีนในครั้งนี้นะคะเธอมีความเคลื่อนไหวด้วยเสื้อผ้าหน้าผมเธอนะคะแล้วก็ลูกชายของเธอโตแล้วเนาะเออสูงมากเลยนะคะลูกชายโตละแล้วก็คุณแองเจล่าเบบี้เองสวยหรูสดใสมากๆเลยฉลองตรุษจีนนะคะปีงูปีนี้นะคะเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าข่าวข่าวของเธอเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะก็ในช่วงนี้นะคะคนดังเลยหลายๆคนก็ตรุษจีนเนาะก็โพสต์เรื่องราวในช่วงปีใหม่ของพวกเขาว่าพวกเขาฉลองปีใหม่อะไรยังไงกันใส่อะไรกันนะคะในบรรดานั้นก็มีคุณแองเจล่าเบบี้ด้วยตอนนี้เธอมีผลงานอยู่นะคะเรื่องปรารถนาสองฟากฟ้าค่ะพวกเราในในประเทศไทยก็ดูกันสนุกสนานเลยนะคะเธอนั้นแหมถ่ายรูปออกมาก็เหมือนกับถ่ายแบบแมกกาซีนใหญ่ๆเลยนะคะเพราะว่าเธอสวยมากค่ะชอบสีผมมากเลยนะคะเออเดี๋ยวแอดหวานไปทำสีผมแบบน้ำตาลอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ตอนนี้เป็นผมแอดวานเป็นน้ำตาลเข้มนะคะไปใส่แบบเออน้ำตาลทองทองเหมือนกับของคุณแองเจล่าเบบี้ดีกว่าเอากลับมาค่ะรูปแบบเสื้อผ้านะคะของเธอนั้นก็เกี่ยวข้องกับตรุษจีนปีนี้เป็นอย่างมากเลยก็ภาพนี้ออกมาก็ทำให้ติดเป็นหัวข้อที่ถูกค้นหามากที่สุดของวันตรุษจีนไปด้วยคือเป็นจุดสนใจของการพูดคุยอย่างดุเดือดจากทุกฝ่ายนะคะก็ <laughs> มีคำว่าดุเดือดค่ะในการที่คุณแองเจล่าเบบี้ปรากฏตัวด้วยชุดที่เป็นลายเหมือนเหมือนเป็นเขาบอกว่าเป็นงูเหลือมสีสดใสแล้วก็กระโปรงมีความแบบเออสีสันเนาะสีเหลืองอ่อนด้วยมีงูเหลือมสี่สี่เล็บที่มีสีแดงแล้วก็เขียวประปรายอยู่ทั้งทั่วตัวเลยนะคะซึ่งรูปลักษณ์โดยรวมแล้วดูสง่างามหรูหราสูงส่งค่ะเผยให้เห็นถึงความสดใสความทะเยอทะยานเล็กๆน้อยๆที่แฝงอยู่ในความสง่างามอันนั้นนะคะแล้วรูปร่างของเธอก็สวยมากๆเลยนะคะนอกจากนี้องค์ประกอบของเสื้อผ้าไม่เพียงแต่จะเข้าบรรยากาศของปีงูได้อย่างดีเท่านั้นแต่ยังมีความหมายดีอีกด้วยนะคะมีคนแบบเขาก็โพสต์กันไว้ว่าเนี่ยรู้ไหมว่ามีคำกล่าวตั้งแต่โบราณว่า เมื่อคุณนั้นสวมชุดมังกรนะคะ คุณจะได้รับดอกไม้ไปตลอดชีวิตค่ะ มังกรกับงูก็มีความคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าขนาดแตกต่างนะ นี่แองเจล่าเบบี้สวมนะคะ ชุดแบบงูเหลือม ซึ่งก็เป็นงูใหญ่ก็คล้ายๆเหมือนกับว่าเปรียบเสมือนชุดมังกร แล้วก็ถือไอ้ตัวที่เป็นแท่งทองคำเอาไว้นะคะ เพื่ออวยพรปีใหม่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่เพียงแต่เป็นเอ่อของขวัญเป็นพรอันสวยงามสำหรับแฟนๆของเธอเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเธอยังส่งข้อความถึงแฟนๆอีกด้วยว่าเป็นความหวังว่าเธอนั้นน่ะตอนนี้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่น แล้วก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนะคะในปีนี้ แล้วก็วิสัยทัศน์ที่ดีเช่นนี้ก็ทำให้แบบเออคนก็รู้สึกชื่นชมเธอด้วยนะคะ เธอมีความคิดที่เป็นบวกนั่นเองค่ะ positive นะคะ นอกจากการถกเถียงอย่างดุเดือดเกี่ยวกับชุดของเธอแล้วนะคะ ก็หนูสปองนะคะ หนูฟองน้ำค่ะ ลูกชายของ แองเจล่าเบบี้ ก็มาปรากฏตัวด้วยอย่างหาได้ยาก แต่ว่ายังคงสวมหน้ากากนะคะ ไม่เหมือนกับภาพหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งคุณเออเจ้าลี่อิงของพวกเรายอมเปิดหน้าลูกชายให้ดูกันนะคะ เป็นภาพเดียวในประวัติศาสตร์เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับคุณแองเจล่าเบบี้นั้นนะคะ ให้เห็นแค่ให้เห็นแค่ตัวของลูกชาย แต่ว่ายังคงปิดหน้าลูกเอาไว้อีกนะคะ แล้วก็ลูกสวมหมวกอีก <laughs> ก็เรียกได้ว่านะคะ ก็อย่างน้อยพวกเราก็ได้เห็นเราๆแล้วล่ะว่าเออหน้าตาถ้าเปิดหน้ากากออกมาก็ต้องหล่อจริงมากแต่ก็เห็นรอยยิ้มที่มุมปากของน้องเขานะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนก็สัมผัสได้ถึงความสุขนะคะของคุณลูกชายด้วยค่ะ การได้ร่วมถ่ายภาพนะคะกับคุณแม่ทำให้มี ชาวเน็ตก็พูดถึงเนาะเออมีการพูดถึงเยอะเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเป็นภาพที่อบอุ่นแล้วก็แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ดีๆ ระหว่างคุณแม่คุณลูกคู่นี้ด้วยถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากเลยนะคะในความเป็นจริงแล้วนะคะ หลังจากประสบกับภาวะตกต่ำในอาชีพการงานตลอดแบบปีที่แล้วที่ผ่านมา แล้วก็ไม่มีคำเชิญให้เข้าร่วมงานมากนักนะคะ อีเวนต์ต่างๆ ไม่มีใครเชิญคุณแองเจล่าเบบี้ในในปีที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นทำให้แองเจล่าเบบี้นะคะ ได้ใช้เวลานะคะกับเจ้าสปองตัวน้อยก็คือลูกชายตัวน้อยของเธอเนี่ยแหละค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เธอนั้นก็เหมือนกับว่าเธอได้ใช้เวลาไปกับลูกชายพาไปช้อปปิ้งนะคะ มีคนเห็นเธอที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆหลายครั้งเลย แล้วก็ยังเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลในชุมชนที่เธอแบบอาศัยอยู่อีกด้วยนะคะ เป็นภาพแม่และลูกอยู่ร่วมกันร่วมเฟรมเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ การดูแลลูกของแองเจล่าเบบี้นะคะ ถือได้ว่ามีความพิถีพิถันเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะตอนนี้นะคะ คุณหยางอิงแองเจล่าเบบี้ของพวกเรามีอายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ แต่ว่าดูรูปร่างก่อน โอ้โห หน้าตานะคะ อ่อนมากเลยค่ะเอาเป็นว่าในช่วงปี ส พันยี่สิบสี่ นะคะ เรื่องที่มันไม่ควรเกิดก็เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็เหมือนกับแบบตอนนั้นโอ้ยใครๆก็รู้สึกเป็นห่วงว่าพลังความเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ของเธอน่าจะหมดไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเธอดูแลตัวเองได้ดีมากเลยนะคะกะว่าเดี๋ยวพ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กลับมาผงาดได้เหมือนเดิม คือโครงหน้าของเธอเป็นโครงหน้าที่คนจีนก็ชอบเนาะยาวๆเรียวๆ มีหุ่นที่สง่างาม แล้วก็อุปนิสัยเธอก็มีความโดดเด่นเนาะเธอเธอแบบเข้าวงการมาจากการเป็นนักร้องแล้วก็นักเต้นด้วย เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพของคุณหยางอิงก็คือก็คือเลิศนะเพื่อนๆ <laughs> เธอนั้นนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนสวยของรุ่น แปดสิบห้า เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเธอก็ยังคงอยู่ในวงการที่มีวงการบันเทิงที่มีการแข่งขันสูงๆอย่างเนี้ยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนะคะซีรีส์เรื่องปรารถนาสองฟากฟ้าไปแล้วทุกสิ่งอย่างนะคะ ทุกคนก็คาดหวังในในในเมืองจีนเนี่ยเขาก็บอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า อาชีพการงานของคุณแองเจล่าเบบี้ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วในตอนนี้นั้นนะคะก็ได้ออกปฏิบัติภารกิจนะคะให้กับแบรนด์ที่เธอรับเป็นพรีเซนเตอร์เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็เอาเป็นว่าในอนาคตนะคะคุณแองเจล่าเบบี้นั้นไม่เพียงแต่จะมีละครเรื่องนี้เพราะว่ามันมีถ่ายทำด้วยนะคะเรื่อง The Shadow นั่นเองซึ่งก็กำลังจะได้ออกอากาศเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเธอนั้นน่ะมีอีกวาไรตี้หนึ่งนะคะอย่าง Running Man ก็อาจจะกลับมาร่วมงานด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วอะไรมันก็ชะงักไปหมดเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังกลับมาสู่แนวหน้านะคะ เธอก็เดินเต็มที่ เพราะเธอเคยอยู่มาแล้ว เธอเคยอยู่ตำแหน่งแนวหน้ามาแล้วนะ ของวงการบันเทิงนะคะ แต่ว่าต่อมาก็ด้วยความที่มีครอบครัวบ้างอะไรบ้างก็เงียบๆหายไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจเนาะ เพราะว่าเธอก็เตรียมตัวมาดีด้วย แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคุณแองเจล่านะ ถ้าไม่มีใครแบบแอนตี้เธอมากขนาดที่ต้องไปตามจิกทุกโพสต์ทุกทุกโฆษณาที่มีคุณแองเจล่าเบบี้เนี่ยถือว่าเป็นดารานักแสดงนะคะ ที่มีชีวิตที่ดีมากคนหนึ่งดีมากๆค่ะ ต้องเสียงสูงเลยนะคะ ดีมากคนหนึ่งเลยนะคะ perfect มากค่ะ ไม่เป็นไรเนาะชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ ไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ ท่านใดชอบคุณแองเจล่าเบบี้บ้างเอ่ย แต่แอดหวานชอบทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ ชอบยาวไปถึงเฮียด้วย หวงเสี่ยวมิงนะคะ เฮียของพวกเราเกือบเกือบจะส่วนเซเลยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงที่แบบมีข่าวด้วยนั้นค่ะ เกือบดึงให้เฮียของพวกเราเซเซเลยนะคะ ก็ขอให้เฮียปรับตัวปรับใจได้เร็วๆเนาะ <laughs> เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณแองเจล่าเบบี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ